ละครสั้นเรื่องเมื่อแม่ฉันหนีออกจากบ้าน ส่วนใครคนไหนที่ขอละครสั้น เอฟ ซี เรามาเดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะ รอคิวหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดชื่อเรื่องมันดันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำไปแล้วนั้น เราก็ขออนุญาตไม่ทำให้นะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนี้นั้น ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ ถ้าเพื่อนๆกดกันแล้วนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย โฮ้ย ตอนไหนไส้เดือนจะตื่นแล้วเนี่ย เอ๊ะแต่ว่าตอนไหนไส้เดือนจะตื่นแล้วเนี่ย ตอนนี้มันก็แปดฮะแปดโมงสี่สิบแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวต้องไปปลุกไส้เดือนสักหน่อยแล้ว ไส้เดือนจะลูกไส้เดือน อ้าว ตื่นแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย ตื่นแล้วก็ไม่เห็นบอกแม่เลย เห็นไหมแม่ต้องมาตามหาถึงที่เลยเนี่ย มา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 กินข้าว แม่คะ หนูไม่อยากไปหนูขอเล่นเกมก่อนได้ไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้ นี่ลูกไม่รักแม่เหรอ เฮ้ย ก็ได้ค่ะคุณแม่ ไหนล่ะคะข้าว ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ทำให้นะจ๊ะ อ้าวแม่ ให้หนูเล่นเกมพอก่อน รอไม่ได้เหรอ ไม่ได้ งั้นหนูขอนั่งโต๊ะนี้นะ เก้าอี้นี้นะ เพราะว่าเป็นเก้าอี้หนูจ๋าเรื่องมากเลยเนี่ยเรา แม่ จ๋า เดี๋ยวลูกจะเอาไข่อะไรจ๊ะ หนูอยากกินไข่ดาวค่ะ โอเคจ้าไข่ดาว แม่คะ ตอนไหนจะเสร็จแล้วเนี่ย หนูหิวข้าวแล้วนะคะเนี่ย แม่ใกล้เสร็จแล้วจ้า อย่าเรื่องมากสิจ้าลูก ถ้าเสร็จแล้วต้องกินให้หมดนะ ค่ะ รู้แล้วนะ จ้า แม่ ตอนไหนจะเสร็จแล้วเนี่ย หนูหิวข้าวจนไส้ติ่งจะ โอ๊ย เสร็จแล้วเหรอคะแม่ ก็เสร็จแล้วสิ แม่ นี่หนูสั่งไข่ดาวแต่ดันได้ไข่เจียว นี่ นี่ลูกสั่งไข่เจียวนะ อุ้ยไม่ใช่สิ ลูกสั่งไข่ดาวนี่หว่า อุ้ยแม่ลืมไปจ้ะ พอดีแม่ทำเพลินไปหน่อย แม่ เอ๊ะ เป็นไรจ้ะลูก เอ๊ะ ไข่เจียวแม่เนี่ย เค็มเค็มเค็มมากเลยค่ะ นี่ลูก มาว่าแบบนี้ไม่ได้นะ แม่ก็อุตส่าห์ทำอาหารให้ลูกกินเลยนะ มันอร่อยจะตายเนี่ย ดูสิ ไม่เห็นเค็มเลยเนี่ยเนี่ยเอ๊ะ ก็มีความแอบเค็มอยู่นี่หว่าเออแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกก็ไม่มีความเค็มเลยเนี่ยแม่ แต่มันเค็มอีหลีนะ ไม่จริงกินให้หมดเลยนะลูก ค่ะค่ะค่ะหนูรู้แล้วนะแม่ มีอะไร ถ้าหนูขออิ่มล่ะจะได้ไหม นี่แม่พูดพูดไปเมื่อกี้เองว่ากินให้หมดเลยนะไม่ใช่ให้มาอิ่มโห อะไรกันเนี่ย แม่อิ่มได้ยังเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เนี่ย กินให้หมด แม่คะแต่มันเหลือแค่ช้อนเดียวเลยนะไม่ได้ นี่ลูกเถียงแม่เหรอเนี่ยถ้าเถียงแบบนี้ถ้าแม่จะให้ลูกอิ่มได้ให้ลูกไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดให้ลูก เอาชุดที่แม่ซื้อให้ลูกใส่ ก็ได้ค่ะอะไรเนี่ยถ้าเราไม่ยอมอาบน้ำเดี๋ยวแม่ก็จะงอนเราอีกดูสิ เฮ้ยอาบเสร็จแล้วเย่เย่ เดี๋ยวไปหาชุดเปลี่ยนก่อนดีกว่า อย่าบอกนะว่าเป็นชุดมารีกิงกองมาโลสังแกงเอ้ยไม่ใช่สิโอ้ my god นี่แม่ซื้อชุดให้เราใส่โอ้โหถ้าใส่ไปโรงเรียนคอยดูเสียงหัวเราะนับไม่ถ้วนมาหาฉันแน่นอนเลยอะ มาแล้วค่ะแม่ มาแล้วเหรอจ๊ะเออแม่ลืมไปเนี่ยแม่ซื้อไอ อะไรวะ แม่ซื้อไอ ไอเสื้อผ้าไอตัวที่เสื้อผ้าตัวนู้นมาน่ะหาแม่แม่ซื้อเสื้อผ้าตอนนั้นที่แม่บอกหนูเหรอใช่แม่ว่าจะให้ลูกน่ะไปใส่ออกไปซื้อของน่ะมันโคตรสวยเลยนะวิใส่ไปโรงเรียนก็ได้ด้วยแม่ เสื้อผ้าตัวนั้นเหรอโอ้หนูบอกแม่แล้วว่าอย่าซื้ออย่าซื้อมันไม่สวยเลยมันโคตรโคตรไม่สวยเลยอ่ะแม่เน่ลูกแม่งอนแล้วเฮ้อหนีออกจากบ้านดีกว่าลูกเขาเอ้ยลูกเราก็ไม่รักเราเอาตามไปด้วยแม่คะอย่าพึ่งเฮ้อไม่ต้องมาห้ามแม่หรอกแม่จะหนีออกจากบ้านหลังนี้ลูกก็ไม่รักให้ใส่ชุดอุตส่าห์ซื้อชุดสวยๆให้ไปใส่นะ เฮ้อลูกไม่รักแบบนี้หรอไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกินชูเอ้ยซูชิหรือชูชิใช่ชูชิ ศูนย์บาทดีกว่าได้ค่ะว่าวันนี้มีโปรโมชั่นเฮ้อไม่เชิญลูกไปหรอกเฮ้อแค่ให้ใส่ชุดที่เราชอบลูกก็ไม่ใส่งอนและ อีกอย่างนึงหนีออกจากบ้านด้วยนี่ไงถึงแล้วเอะเอะ ปิดร้านนี่นาน่ามาผิดเวลาโอ้ยแต่ก็หิวอ่ะหิวน้ำเฉาก๊วยที่แช่ที่แช่เอาไว้ในตู้เย็นเดี๋ยวกลับไปเอาดีกว่าเหอะงอนงอนงอน นั่นไงบ้านเรา เฮ้อลูกก็ไม่เห็นออกมาง้อเราเลย แปลว่าลูกไม่ เอ๊ะลุงไม่รักเราแน่นอนเลยอะ เฮ้ยหิวน้ำเฉาก๊วย เดี๋ยวเข้าไป แม่ แม่ค้ามาแล้วเหรอคะเนี่ย ก็ใช่สิ ก็แม่หิวน้ำเฉาก๊วยน่ะ อ้าว นึกว่าแม่จะไม่กลับมาสักอีก เฮ้ย พูดบ้าบอไปเรื่อยนะ ก็คนหิวน้ำเฉาก๊วย ร้านชูชีก็ปิดอีก โหแม่ เฮ้ย นี่ลูก ไปหาเปลี่ยนชุดที่แม่ จะให้ใส่เลย ค่ะค่ะค่ะหนูยอมแล้วค่ะ ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ สนุกกันไหมเอ่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย